สำหรับภาพนี้เนี่ยในแง่รูปแบบที่ปรากฏจะเห็นว่า รูปแบบที่เห็นเนี่ยจะ มีความรู้สึกที่ การเคลื่อนตัวคือตำแหน่งของรูปของเสือก็จะมีการแสดงการเคลื่อนตัวที่ move เดินเข้ามานะเดินเข้ามาสู่ผู้ดู แล้วก็ background เนี่ยจะเริ่มแสดง mood tone ที่เป็นเฉดสีและโทนสีที่ให้ความรู้สึกว่ามันคงไม่ปกติมันมีเรื่องของความร้อนรุ่มหรือความรุนแรงซ้อนอยู่ข้างหลัง แล้วก็ อากัปกิริยาการเดินเนี่ยหมายถึงว่าถ้า เสือตัวนี้นะฮะกำลังเคลื่อนตัวมาข้างหน้าเพื่อไปสู่จุดหมายอะไรบางอย่างก็มุ่งหน้าเดินนี่คือความหมายโดยรวมขององค์ประกอบของภาพ